สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะค่ะวันนี้นะคะผอ.น้อยจะมาพูดถึง ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพคนพิการกรณีที่ ผู้สูงอายุและผู้พิการเสียชีวิตว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพไหมค่ะมาดูเท้าความเดิมก่อนปกติเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพคนคนพิการนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศบาลหรืออบต.จะจ่ายเป็นรายเดือนภายใน วันที่สิบของทุกเดือนค่ะภายในวันที่สิบของทุกเดือนโดยจ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะหรือบุคคลที่รับมอบอำนาจค่ะที่ทางผู้สูงอายุผู้พิการได้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรกันไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ขอให้ตรวจสอบกันก่อนนะคะว่าผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะยังมีชีวิตอยู่ณวันที่หนึ่งของทุกเดือนหรือไม่นะคะของทุกเดือนหรือไม่อันนี้กรณีจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับมอบอำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องตรวจสอบดูนะคะว่าผู้สูงอายุณวันที่หนึ่งของทุกเดือนการได้มีชีวิตอยู่ไหมค่ะมาดูกรณีผู้สูงอายุผู้พิการเสียชีวิต หากเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึง วัน กำหนดจ่ายเบี้ยยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.ให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงิน ที่ได้แสดงเจตจำนงไว้นะคะที่ได้แสดงเจตจำนงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะในขณะที่มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตแล้วใบแสดงเจตจำนงนี้ค่ะในกรณีที่ผู้สูงอายุที่เคยมาขึ้นทะเบียนไว้ลงทะเบียนในปีไหนๆค่ะก็จะมีใบแสดงเจตจำนงว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ขณะที่ ในขณะที่มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วข้าพเจ้ามอบในส่วนนี้ให้กับผู้ที่จะรับเงินค่ะรับมอบอำนาจค่ะก็เป็นจ่ายให้กับผู้ที่ รับมอบอำนาจที่ผู้สูงอายุผู้พิการได้แสดงเจตจำนงไว้กรณีที่ไม่ได้แสดงเจตจำนงไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ทำอย่างไร ค่ะก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ะได้จ่ายให้กับทายาทของผู้สูงอายุ หรือผู้พิการนะคะหรือจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์โดยตรงก็คือของผู้สูงอายุและผู้พิการรายนั้นไปก็ว่าไปตามข้อกฎหมายต่างๆที่จะได้รับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุรายนั้นๆกันนะคะค่ะแล้วมาดูนะคะมาดูว่าการระงับการระงับสิทธิ์ของผู้สูงอายุรายนั้นค่ะให้ ระงับสิทธิ์ของผู้สูงอายุค่ะที่เสียชีวิตนะคะให้ระงับหลังวันที่หนึ่งของเดือน เป็นต้นไปนะคะของเดือนเป็นต้นไปค่ะเพื่อที่จะได้ระงับว่าเดือนต่อไปค่ะก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันแล้วนะคะกรณีที่ผู้สูงอายุเสียชีวิตกันค่ะก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะหลายๆคนก็สอบถามมาว่าผู้สูงอายุผู้พิการเสียชีวิตค่ะเสียเสียเสียชีวิตในช่วงไหนจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพไหมค่ะก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดจ่ายเบี้ยนะคะได้รับโดยโอนเอ่อโอนเงินเข้าบัญชีของทายาทหรือท่านใดที่แสดงเจตจำนงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรที่มีพยานสองคนค่ะก็จะ มอบสิทธินั้นให้กับผู้ที่รับมอบนะคะอันนี้แสดงเจตจำนงไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะคะเป็นลายลักษณ์อักษรก็จะมอบให้กับผู้รับมอบนั้นถ้าไม่ได้แสดงเจตจำนงไว้ก็จะให้กับเครือญาติทายาทของผู้สูงอายุผู้พิการที่เสียชีวิตนะคะค่ะหรือจะโอนเข้าบัญชีเพื่อให้ท่านดำเนินการไปตามข้อกฎหมายการรับมรดกการของเครือญาติของทายาทกันไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนท่านใดที่มีข้อสงสัยค่ะก็คอมเมนต์ผ่านมาทาง YouTube กันเลยนะคะค่ะก็ดิฉันเองผอ.น้อยค่ะก็จะตอบทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุผู้พิการค่ะและพี่น้องประชาชนทั่วไปที่เข้ามาชมค่ะก็อย่าลืมกดติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของ สิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุผู้พิการนะคะสำหรับวันนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ